ท่านพี่วันนี้เอารถอะไรมารีวิว
ต้องคันนี้เลยน้องหญิง TOYOTA VENTURY ปี
กันไหนอะ
18 เครื่อง 3,000 ตัวท็อปเกียร์ออโต้
ไอ้ยาคันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วย
มันเป็นไฟฟ้าสองฝั่งอยู่แล้วแน่นอนสำหรับตัวท็อปและคันนี้มีราคาพิเศษให้ด้วยน้องหญิง
อะไรอะท่านพี่
ตัวนี้นะป้ายแดงเป็นล้านกว่าปกติเราก็ขายอยู่มาล้านต้นๆ
อะ
แต่ถ้าเกิดใครที่เห็นน้องหญิงมาแล้วหรือว่าน้องหญิงอยากได้เองตัวนี้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
อยากได้ คันนี้บอกกี่ที่นั่งอะท่านพี่
ตัวนี้จะเป็นเบาะคู่หน้าแบบ
โอ้ย
VIP เลยเห็นไหมตกใจสิท่าประตูมันเป็นไฟฟ้าสองฝั่งไง
อ่าฮะ น้องหญิงนั่งแกะ
เบาะเนี่ยมันสามารถที่จะนวดพนักพิงหลังให้เราได้ด้วยข้างหลังนี่ก็จะเป็นทั้งหมด4แถวเบาะพับได้เหมือนอินโนวากับฟอร์จูเนอร์
แล้วน้องหญิงอยากเอาไปวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวคุณพี่
ตัวนี้ถือว่าสบายเลยถ้าเกิดอย่างนักท่องเที่ยวเขาต้องการรถที่แบบนั่งสบายๆไปไหนก็สะดวกสบายแวนทัวรี่นี่ตอบโจทย์ได้เลย
น้องหญิงจะจองคันนี้ได้ไหม
นะ ได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วน้องหญิงสำหรับภายในเดือนนี้นะพี่จัดให้แบบงามๆน้องหญิงอยากได้จริงๆ
จ้ะ
พี่ลดให้ เหลือ 999,000 บาท
ดีเลยท่านพี่
ฟรีประกันภัยฟรีจัดโอนให้ด้วยน้องหญิง
โอ้โห
จะเอาไม่เอาเอาใช่ไหมงั้นไปจองกัน
เอา ง่ายไง